โรงเรียนบ้านโคกสว่างจัดกิจกรรมการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุ Active Shooter หนี ซ่อน สู้ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากสถานีตำรวจภูธรนาหินลาด ตำรวจภูธรจังหวัดนครนายก นำโดยพันตำรวจโทธงชัย หลิมสืบ สารวัตรสถานีตำรวจภูธรนาหินลาด พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจในสังกัด คณะครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกสว่าง เข้าร่วมการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ โดยจำลองสถานการณ์กรณีคนคลุ้มคลั่ง โรงเรียนบ้านโคกสว่างขอขอบคุณเป็นอย่างสูง ที่มาให้ความรู้ในครั้งนี้ วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม หนึ่ง เตรียมความพร้อม การซ้อมช่วยให้ผู้เข้าร่วมมีความคุ้นเคยกับสถานการณ์ฉุกเฉิน และขั้นตอนการปฏิบัติงานที่จำเป็น สอง เพิ่มทักษะ การซ้อมเป็นโอกาสในการฝึกฝนทักษะในการเผชิญเหตุ สาม สร้างความตระหนัก การซ้อมช่วยสร้างความตระหนักเกี่ยวกับความเสี่ยงและอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ฉุกเฉิน สี่ ลดความเสียหาย การซ้อมช่วยให้องค์กรลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ฉุกเฉินได้ และ ห้า สร้างความมั่นใจ การซ้อมช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผู้เข้าร่วม และองค์กรว่ามีความพร้อมในการรับมือเหตุการณ์ฉุกเฉิน สำหรับทักษะหนีซ่อนสู้ หนี หนึ่ง ให้มองหาทางออกที่มากกว่าหนึ่งทางเสมอ สอง อพยพอย่างรวดเร็ว และระมัดระวังในทางที่ตรงกันข้ามกับคนร้าย สาม อย่าตื่นตระหนกมีสติอยู่เสมอ สี่ ให้สังเกตและจดจำหน้าต่างทุกบานและทางออกฉุกเฉิน ห้า ทิ้งสัมภาระไว้ไม่ต้องนำติดตัวมา หก อย่าหยุดอพยพจนกว่าว่าคุณจะมั่นใจว่าอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย ซ่อน หนึ่ง ถ้าเส้นทางอพยพไม่ปลอดภัยให้ค้นหาที่ซ่อนที่ดีที่สุด สอง ปิดล็อกประตูและหาสิ่งของมาขวางประตูเพื่อความแข็งแรง สาม อยู่ให้ห่างจากประตูมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สี่ ลดการก่อให้เกิดเสียงดังทุกชนิด ห้า เตรียมแผนสำหรับการตั้งรับในกรณีคนร้ายบุกเข้ามา และสู้ หนึ่ง การต่อสู้เป็นหนทางสุดท้าย สอง ให้ใช้สิ่งของที่มีอยู่ใกล้ตัวดัดแปลงเป็นอาวุธแสวงเครื่อง สาม ใช้ทีมเวิร์กสร้างความประหลาดใจในการร่วมมือซุ่มโจมตีสามารถช่วยหยุดล้างคนร้ายได้ และ สี่ จงคิดไว้ว่าคุณสู้เพื่อเอาตัวรอด ไม่ต้องคำนึงถึงความยุติธรรมในการต่อสู้
เราออกด้านเหนือ เราพยายาม